สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ในป่าลึกคือดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับพิศวงและน่าหวาดกลัวที่ฝังรากลึกอยู่ในความเชื่อของผู้คนมานับเนิ่นนาน เสือสมิงคือหนึ่งในตำนานเหล่านั้น ว่ากันว่ามันคือวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างทุกข์ทรมานจากการถูกเสือกัดกิน จิตสุดท้ายก่อนตายเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอาฆาตและความเศร้าเครียดแค้นว่าทำไมต้องเป็นข้าทำไมไม่ใช่คนอื่น ความปรารถนาให้ผู้อื่นต้องพบจุดจบเช่นเดียวกับตนจึงฝังแน่นในดวงจิตและเพราะผลกรรมที่ตนเคยก่อไว้ทั้งในอดีตหรือแม้แต่ในชาติปัจจุบัน การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยเจตนาอันรุนแรงบางครั้งแม้ผ่านมาเป็น10 ปี เราเองยังจำไม่ได้ว่าเคยทำอะไรลงไป แต่กรรมจำได้เสมอ ด้วยแรงโทสะและความน้อยเนื้อต่ำใจ วิญญาณนั้นจึงผูกพันกับเสือกลายเป็นเสือสมิงที่สามารถแปลงกายเป็นคนได้ ล่อลวงให้เหยื่อตายใจก่อนเผยร่างแท้จริงออกมาในวินาทีสุดท้ายเพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับผมแมนธวัชชัยธีระบัญชาสกุลในคืนเล่าผี และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับแขกรับเชิญผู้มีเกียรติที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงให้ฟังก็คือ คุณป้าอรวรรณแดดจันทึกนะฮะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือเลยเรียกสั้นๆว่าคุณป้าอ้วน
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ จ้ะ
นะครับ แนะนำตัวสักหน่อยดีไหมครับ
จ้ะได้ค่ะสวัสดีค่ะป้า
ครับสวัสดีครับ
จ้ะป้าอ้วนนะคะ
ครับ
นางอรวรรณ แดดจันทึก อายุ 65 ปีค่ะ เป็นคนโคราช
เป็นคนโคราช
จ้ะ
ครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์
เรื่องวิญญาณของน้องสาวค่ะ
เรื่องวิญญาณของน้องสาวนะครับเรื่องราวเป็นยังไงครับผม
จ้ะ คือน้องสาวอะ เป็นน้องคนเล็ก
ครับ
จะพูดไม่ออก
สบายสบาย สบายสบาย วางใจสบายสบายแล้วค่อยเล่า ตื้นตัน เหรอ
มีความรู้สึก คิดถึง
อ๋อครับ
เพราะตายตั้งแต่อายุยังน้อย เพิ่งจะ15 16
อ๋อ
เป็นน้องสาวคนเล็ก ชื่อน้องวันเพ็ญป้าอ้วนเป็นพี่
ครับ
น้องวันเพ็ญเป็นน้องสุดคนเล็กคนสุดท้อง
ทั้งหมดกี่คนพี่
แม่มีพี่น้องทั้งหมด4คนจ้ะพี่สาวคนโตชื่อทองอัน
ฮะ ฮะ
แล้วพี่ชายชื่อต่อย
ครับ
แล้วก็ป้าอ้วน
ครับ
แล้วก็น้องวันเพ็ญเป็นคนเล็ก4คน
ครับ
ซึ่งฐานะบ้านเราก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยเนาะก็หาเช้ากินค่ำ
ฮะ
พ่อก็ไปทำนาแม่ก็ไปทำนาพวกเราก็ไปทำนาด้วยกันที่มีได้เรียนหนังสือก็มีพี่อันพี่ต้องอันเป็นพี่สาวคนโต
ฮะ
เรียนครูอยู่ที่โรงเรียน นครราชสีมา พี่ชายก็เรียนครูเพราะที่บ้านแม่พ่อก็ชอบครู ก็ส่งให้สองคนเรียนแต่เราสองคนพี่น้องไม่ได้เรียน เพราะว่าเรียนจบแค่ป.4
ครับ
จ้ะสมัยนั้นเรียนกระดานแผ่นเดียว ดินสอเขียนต่อกันมาต่อกันมา มีเสื้อผ้าก็ผัดกันใส่ไปโรงเรียนไปด้วยกันแหละ กอดคอกันไปเรียนไม่มีเงินกินข้าวก็มาขโมยไข่ห่านตาอยู่ใต้ถุนบ้าน
อืม ครับ
ทอดกินกันบางทีก็ตามภาษาวัยรุ่นตามภาษาเด็กเนาะ
ครับ
สองคนตามีตังค์เพราะว่าตาญาติพี่น้องตาเขาเป็นครูเขามาอาบน้ำช่วงสงกรานต์มาอาบน้ำช่วงปีใหม่ทีเขาก็ให้เงินตาไว้ตาทวดอะ พวกเราก็ ไปดอดของแก เพราะแกไม่ได้เก็บไม่มีที่เก็บแกก็ปูเสื่อนอนแล้วแกก็เอา ต้อนไว้ใต้นั้น ก็ไปตอดเขาคนละ20 บาท30 บาทสมัยนั้นก็เงินเยอะแล้ว10 บาท20 บาทเยอะแล้วล่ะ ก็เอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกันสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวก็ทำ10 ตังค์ แล้วก็มาขึ้นเป็น50 ตังค์สลึงเนี่ยมีเงินไปโรงเรียนไม่กี่บาทหรอก
ครับ
ก็ลำบาก แต่ทีนี้น้องสาวอะ เขาเคืองแม่ว่าแม่น่ะไปรักหลาน หลานคือพี่แต๋วอะเป็นลูกของป้า คือเขาทำงานในกรุงเทพก็เรียนสวยเนาะเป็นคนสวยเป็นคนนั่นพูดจาดีพูดจาเก่ง แม่ก็รักเขา ที่นาที่ดินมีเท่าไหร่แม่ก็จำนองให้เขา
อ๋อ
ช่วยเหลือเขา ซึ่งไม่สนใจพวกเราเลย น้องเขาน้อยใจเขาไปรับจ้างทำนาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวไปรับจ้างปลูกมันไปตามภาษาเด็กวัยรุ่นอ่ะปั่นจักรยานไปตอนท้ายกันไปสองคนพี่น้อง
อืม อืม ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งน้องสาวก็บอกว่าตอนช่วงพักเที่ยงอ่ะในสวนไร่
ฮะ ฮะ
มันอ่ะ
ฮะ
น้องสาวก็บอกว่า เรียกเรา
น้องสาวคนนี้คือหมายถึงคนที่สี่คนสุดท้อง
จ้ะวันเพ็ญน่ะมันบอกว่า พี่อ้วนถ้ากูไม่อยู่แล้วมึงอยู่ได้ไหมคนเดียว น้องสาวพูดงี้
ครับ
แล้วก็บอกมึงจะไปไหนมึงจะไปตายเหรอหรือมึงจะไปมีผัวเราก็เลยว่าน้อง
อ่าพูดเล่นไปตามภาษาคนคุ้น
มึงจะ จ้ะตามภาษาคนคุ้นเคยตามภาษาพี่น้องที่สนิทกันนอนด้วยกัน
<laughs> อ่า พี่น้องธรรมดาอ่าครับ
นอนมุ้งเดียวกัน
อืม
ตีมุ้งนอนกอดกันเล่นกันหยอกล้อกันอยู่สองคนพี่น้อง
ครับ
สมัยนั้นก็จุดตะเกียงนี่แหละไม่ได้มีฟงมีไฟหรอกบ้านนอกอ่ะ
อืม
จุดตะเกียงนอน มันก็บอกว่าเอ้ยกูพูดจริง
อืม
ก็ด่าน้องว่ามึงจะไปมีผัวเหรอ
อืม
ก็พูดเงี้ย
ฮะ
มันก็ไม่พูดอะไร มันก็ยิ้มแต่งั้นกูไม่คุยกับมึงละเดี๋ยวกูไปหา หน่อไม้เอาไปแกงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ห่อมาทำงานกัน
ครับ
อ่ะก็ไปเดินตัดหน่อไม้เก็บหน่อไม้ในไร่นะเนาะมันจะมีหน่อไม้บ้านนอกอ่ะ
ครับ
ไปหาหน่อไม้หาใบยะนางก็เก็บใส่ตะกร้าใส่ถุงมา เย็นกลับมาก็เอามาต้มแล้วก็ทำกับข้าวกินกัน เช้าก็เหลือก็ห่อไปทำงาน ก็ใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้มีทีท่าว่าน้องมันจะไปอะไร
อืม
ก็เฉยๆก็ไม่ได้สนใจจนกระทั่งว่าเหมือนตัวเองอะลืมไปแล้วอะ แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งมันก็บอกมันก็มากอด แล้วมันก็มาหอม เราก็ด่าน้องมาหอมกูเนี่ยนะ
อืม
พิศวาสอะไรกู
อืม
ก็ว่างี้
อืม
หอมก็ไม่ได้กอดก็ไม่ได้มันพันนะ
ทุกทีไม่เคยทำ
ไม่เคยทำมันไม่เคยทำ กินข้าวกันแล้วอาบน้ำต่างคนต่างนอนหันหลังให้กัน เพราะสมัยนั้นก็มีแต่วิทยุ ไอ้ที่เขาเล่าเรื่องผีอ่ะ
อ่า
แกอะไรอะไรแก้วอะไรนี้เรียกไม่ค่อยถูก
แก้วคนเหล็กเหรอ
ไม่ใช่อะไร รายการอะไรที่มันจะมี
อ๋อคณะแก้วฟ้าอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะมีรายการพวกนี้เล่าผีแล้วก็เปิดวิทยุฟังกัน
อืม อืม
ก็ไม่ได้สนใจมันก็มาหอมแล้วมันก็กอด
ครับ
บอกไปละมันก็ว่าไงมึงจะไปไหนอ๋อกูจะไปเข้าห้องน้ำมันก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม
จังหวะที่มันลุกออกไปอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไร อยู่ๆลมฝนนะมันมา จะเป็นลางหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ลมฝนมันมาก็ตะโกนบอกน้องว่าเอ้ยมึงดูเก็บผ้าที่ตากอยู่ข้างนอกด้วยนะเดี๋ยวมันจะเปียก
ครับ
พรุ่งนี้เราจะได้ไปทำงานกัน มันก็คำเดียว มันก็ไปตอนไหนยังไงกี่ชั่วโมงกี่ยามก็ไม่มีใครรู้ก็หลับเพลินจนกระทั่งเช้า พอเช้าก็จะต้องตื่นหุงข้าวใส่บาตรเพราะพระมาบิณฑบาตหน้าบ้านทุกวัน ก็ได้ยินเสียงแม่เรียก เฮ้ยไอ้อ้วนกับไอ้เพนเมื่อไรมึงจะตื่นกันวะนอนกินบ้านกินเมืองหรือไงแกก็ว่านะไม่ไปหุงข้าว เนี่ยมันสายแล้วนะเดี๋ยวพระมาไม่ทันใส่บาตร แล้วก็อ้าวแล้วมันไปไหนไม่มันไม่ใช่ไปหุงข้าวแล้วเหรอเราก็คิดอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไร ก็ไม่มีใครเปิดประตูไป ทุกคนก็ปกติ ก็ไปติดเตาหุงข้าวก่อฟืนก่อไฟหุงข้าวไปตามเรื่อง แต่แล้วก็บอกเอ๊ะมันไปไหนวะหรือมันจะไปขี้ไปเยี่ยวก็คิดว่าน้องเราไปขี้ไปเยี่ยวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร
อืม ครับ อืม
ก็หุงข้าวอะไรเสร็จทำอะไรเสร็จก็ไปล้างหน้าแปรงฟันก็เตรียมข้าวให้แม่ใส่บาตร เพื่อนบ้านแหละเขาตะโกน เรียกแม่เยคอนพ่อแม่ชื่อสาคร
ครับ
เยคอน ใครผูกคอตายหน้าบ้านมึงที่ยุ้งข้าว
อ้าว
หน้าบ้านมันจะมีต้นมะขามเทศแล้วก็ยุ้งข้าวอยู่ใกล้ๆตอนนั้นแหละ หัวใจป้าอ้วนอยู่ที่ตุ่มเลย วิ่งลงบันไดแทบไม่ได้เลย ไปทรุด น้อง เลือดออกตา เหมือน แต่ลิ้นไม่จุกปาก ตาลืมเลือดออกตา เราก็เห็นก็ มันก็จำติดอาเนาะ จะกี่สิบปีก็ยังจำได้เนาะ น้องเราต้องคน ทุกคนก็ไม่พูดอะไรอึ้ง
คือตรงนั้นทุกคน คนที่พี่อ้วนคนรองอีกสองคนก็อยู่ตรงนั้นพอดีอยู่ด้วย ในเหตุการณ์
น้องสาวก็เล็กผูกคอตาย
อืม
มีตัวเองอยู่กับแม่
อ่า
ส่วนพ่อ ก็นอนอยู่ในมุ้งอยู่
อ่า
ก็ไปเรียกพ่อพ่อก็ออกมา
แล้วน้องพี่อีกสองคนน่ะ
ตรงพี่สาว
อ่า
กับพี่ชายไม่ได้อยู่ที่นี่
อ๋อ
เขาไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เขาเข้ามาเรียนในกรุงเทพเขามาเรียนในโคราชเขาก็อยู่ตัวเมืองโคราช
อ่า
มีแต่เราสองคนพี่น้องที่อยู่บ้านนอกอยู่กับแม่กับพ่อ
อืม
แล้วก็พ่อแล้วก็แม่แล้วก็ทวด
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่ตามปกติ
ตรงนั้น
จ้ะ
ครับ
พอดีเพื่อนบ้านที่เขาเดินผ่านอ่ะเขาเรียกก็มาดูกันตอนนั้นแหละ คนเต็มไปหมดเลย เพื่อนบ้านก็มาช่วยกันปลดเชือกออก แล้วก็เอาวางที่ยุ้งข้าวเขาไม่ให้เอาขึ้นบ้าน
ครับ อืม
เอาวางที่นั่น เนี่ยพูดไม่ออก
ครับ สาเหตุมี สาเหตุเพราะอะไรอะครับถึง
น้อยใจแม่
ฮะ
น้อยใจแม่ เพราะน้องจะบ่นเสมอว่าแม่น่ารัก ลูกของป้ามากกว่าพวกเรา มีที่ดินที่นาก็ไปขายให้เขาส่งเขาเรียนไง เชื่อเขารักเขาเขาพูดจาดีก็รักเขาแต่ตรงคนพี่น้องไม่ได้เรียนอะไรเลย ก็มีพี่สาวคนโตได้เรียนกับพี่ชายได้เรียน แต่เราสองคน
เป็นความรู้สึกที่สะสมเหรอ
ใช่ใช่น้องเป็นคนคิดมาก น้องคนเล็กมันเป็นคนคิดมาก
ก่อนหน้าวันที่จะเสียชีวิตเนี่ย
ใช่
มีเหตุการณ์อะไรกับคุณแม่หรือเปล่า
ไม่มีมันไม่พูดด้วย มันไม่พูดกับแม่เลย
ครั้งล่าสุดที่ก่อนจะเสียชีวิตน่ะ
ไม่พูดกับแม่เลยแต่มาพูดกับเรา มาพูดกับพี่สาว ว่าถ้ากูไม่อยู่อ่ะ มึงดูแลเจ้าของตัวเจ้าของให้ดีๆเด้อว่าเงี้ย
อืม
มันบอกว่าไอ้อ้วนถ้ากูไม่อยู่มึงดูแลตัวเองให้ดีๆเด้อ ก็ด่าน้องว่ามึงจะไปไหน
อืม
มึงจะตายเหรอหรือมึงจะมีผัว ว่าเงี้ย
อืม
มันก็โอ๊ยว่างี้ ไม่พูดด้วยละแล้วมันก็นอน
อืม
กับพื้นดินเงี้ยเหมือนเราไปรับจ้างทำงานเนี่ยเราก็นอนพักกินข้าวแล้วก็นอนพักนอนคุยกันพอมันนอนงั้นเดี๋ยวกูไปหาหน่อไม้ในป่าก่อนนะ
ครับ ครับ
เผื่อจะได้เอาไปทำกับข้าว
ครับน้องสาวคนเล็กนี่เคยมีปากเสียง ทะเลาะกับคุณแม่ไหม
ไม่มีแต่มันไม่พูด มันจะบ่นกับเราเสมอ จะบ่นกับพี่สาวเสมอไม่พูด
บ่นเรื่องเนี้ยที่ว่าแม่รัก
จ้ะ
อ่า
เชื่อเขาจัง
อ่า
เชื่อเขาจัง แล้วได้อะไรจากเขา คล้ายๆว่ามันน้อยใจ
อืม อืม
แต่เนี่ยเป็นคนไม่คิดมาก คิดว่ายังไงก็หลานเขา
คือพี่สนิทกับน้องสาวคนนี้มาก
ใช่เพราะว่านั่นน่ะ
แล้วก็
พี่แต๋วอะ
ฮะ
เขาเป็นลูกของป้าเขาก็มีศักดิ์เป็นหลานแม่
อ่า อืม
แม่มีศักดิ์เป็นน้า
ครับ
อย่างเรา ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่น้องสาวน่ะมันคิด
น้องสาวเล่าให้ฟังบ่อย
บ่อย น้องสาวมันจะได้ยินบ่อย
ถึง
เดี๋ยวมาทีก็มาประหลาะเรื่องเงินเรื่องทองมาประหลาะนู่นนี่แม่ก็ใจอ่อนยายคอนก็ใจอ่อนเดี๋ยวก็เอาข้าวเปลือกไปขายเขามั่ง เดี๋ยวก็ไอ้นู่นไอ้นี่มั่งสารพัดแหละ จนกระทั่งมันคิดตั้นน่ะ
อืม
บอกว่ามาหอมแก้มพี่สาวแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวกูมานะถามมึงจะไปไหน ไปเข้าห้องน้ำเหรอบอกเออพอดีจังหวะอยู่ดีๆลมมันมา จะเป็นลางหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะลมมาฝนมา เราก็บอกน้องว่าเอ้ย มึงเก็บผ้าด้วยนะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
อืม
ไปทำงานแล้วมันจะเปียก
ครับครับ
เราก็บ่นกับตัวเองว่าฝนหาอะไรเพราะมันตกตอนนี้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ อืม อืม
เออฝนหลงฤดูว่ะ ฝนคล้ายๆว่าตัวเองคิดว่าฝนน่าจะหลงฤดูเวียกู
อ่า ตอนเสียชีวิตนี่คือ ผูกคอตอนผูกคอตายทานโทษคือตาลืมอยู่
จ้ะ ลืมค่ะเลือดออกตา เลือดออกตาสองข้างเลย มือนี่กำแน่น กำมือแน่น ยืนตัวตรง ตานี่เหลือกน้ำตาไหลมีแต่เลือด
อืม
มีแต่เลือดไหลออกมา
ครับ
ทุกคนเขามาปลดปล่อยน้องออกมาแต่ก็ไม่ได้เอาขึ้นบ้าน ก็วางที่ยุ้งข้าวแหละเพราะมันมีเนื้อที่อยู่
มาวาง อืม
เสร็จแล้วก็ พอสายๆพ่อก็ ไปนิมนต์พระคือจะไม่เอาไว้จะไม่สวดคือตายวันนั้นก็เผาวันนั้นเลยก็เผาหน้าบ้านนี่แหละ
อืม ครับ อืม ครับ
ตามภาษาคนบ้านนอกก็ไม่ได้ไปสวดไปอะไรก็เผาหน้าบ้านให้เห็นน่ะ ลุงสัปเหร่อก็มาทำพิธีให้
อ๋อคือไม่ได้ไปเผาที่วัดด้วย
ไม่จ้ะไม่จ้ะเผาหน้าบ้าน
ก่ อเชิงตะกอนเชิงเทินฟืน
เอาไม้ฟืนช่วยกันวางวางวางพวกชาวบ้านแถวนั้นมันเยอะ
อืม
ลูกบ้านเยอะชาวบ้านเยอะก็ช่วยกันคนละไม้ละมือเอาไม้มาวาง วางทำเป็นเชิงขึ้นมา
ครับครับ
แล้วก็เอาน้องเนี่ย ห่อผ้าขาวแล้วก็ห่อเสื่ออีกทีแล้วก็ยกไปเผา
อืม
ยกไปเผาเลย แต่ทีนี้มันไม่จบแค่นั้นเด็
ครับ
มันก็นั่งร้องไห้อยู่ตรง ยุ้งข้าวอ่ะ
ฮะ
มันนั่งร้องไห้ นอนกันไม่ได้เลยค้างือหมาก็
เฉพาะกลางคืน
เฉพาะกลางคืนอยู่กันไม่ติดเลย
ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินเสียง แล้วมันเป็นคนนอนด้วยเราก็ไม่กล้านอน ก็หนีไปนอนกับแม่กับพ่อ บอกไปนอนด้วยมุดเข้ามุ้งพ่อแม่เลยไม่อยู่แล้วใครจะไปนอนแล้วคนเดียว ก็กลัวมันเนี่ย
อืมนี่ทั้งที่คือก่อนเสียชีวิตสนิทรักกันด้วย
กลัว สนิท ใช่ใช่แหม
เข้าใจกันมากด้วย
ผีเนาะใครจะไม่กลัวใครว่าผีไม่มีนะคะม
<laughs> อ๋อ อืมี อืม
เขาก็เวียนว่ายแต่เกิดอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้ไปผุดไปเกิดง่ายๆหรอกเพราะว่า
อืม
ผลกรรมที่เขาทำคือการฆ่าตัวตาย
อืม
มันเป็นกรรมของมัน ทุกวันนี้ยังไม่เกิดยังไม่รู้ไปเกิดหรือยังไม่รู้แต่ไม่ได้ไปบ้านนานแล้ว พอไปที่ไรก็เจอแต่เรื่องแปลกๆก็เลยไม่อยากกลับ
คืนวันที่เสียชีวิต หลังจากวันที่เสียชีวิตเนี่ย หลายคืนไหมถึงเริ่ม
ก็ประมาณสัก
ได้ยินเสียงร้อง
เกือบอาทิตย์ได้ แต่มันจะเงียบทุกอย่างเงียบหมด
อ๋อ
เงียบกริบเลย บริเวณแถวบ้านอะคือมันจะเงียบบอกไม่ถูกมันเงียบเงียบจน
ก็คือ มีคนเขารู้ว่า บ้านหลังนี้มีคนผูกคอตาย
ใช่
คนก็คงกลัวก็เลยเงียบหรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่รู้มันเงียบไปหมดอะมันบอกไม่ถูกมันเงียบมันวังเวง มันเหมือนเหงาเหงาบอกไม่ถูกอะความรู้สึกอะเหมือนเราเหงาเหงา
อืม อืม
อืม
อืม
กินข้าวก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่ค่อยหลับก็จะไปนอนกับแม่กับพ่อตลอด
ครับ
พ่อก็เป็นคน บ้านนอกเนาะแกก็กินเหล้าขาวไปตามภาษาแก
ฮะ
กินเหล้าขาวสูบบุหรี่
ครับ
พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะเป็นผู้ใหญ่บ้านพอไปรับเงินเดือนทีแกก็เมาต้องงอกต้องแงกของแกไปตามเรื่อง
ฮะ
ขี่จักรยานไปก็ขี่จักรยานกลับไปรับเงินเดือนเงินที่อำเภอ ไปรับเงินที่อำเภอบำเหน็จนรงค์แล้วแกก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน
อืม อืม
แกก็เมาไปตามเรื่องแกไม่ได้สนใจอะไร
อืม
ก็ไปขอนอนด้วยนอนกับพ่อกับแม่แหละ มัน บางวันมีคนบอกว่าเห็นมันยืนอยู่ ยืนแต่ไม่เห็นหน้า ยืนเห็นแต่พวกช่วงล่างอ่ะ
อืมคนอื่นเห็น
จ้ะ
แต่สำหรับเรานี่คือได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงร้องไห้
ประมาณ1 อาทิตย์ผ่านมา
จ้ะเขาร้อง
ได้ยินคนเดียวหรือว่าได้ยินกันทั้งบ้าน
แม่ก็ได้ยินพ่อก็ได้ยิน ก็ทุกคนก็อืมคำเดียว
ก็คือ บ้านต่างจังหวัดน่ะ
จ้ะ
ก็จะนอนใกล้ๆกัน
จ้ะพอได้ยินเสียงร้องเราก็จะอืมอื้อคำเดียว
คือได้ยินหมด อืม
พูดง่ายๆค่ำลงก็มุดเข้ามุ้งแล้วไม่อยู่แล้วไม่นั่งคุยกันแล้ว
อืม
ธรรมดาเราจะนั่งคุยนั่งพูดนั่งอะไรกันกินข้าวก็นั่งคุยกันสามคนสี่คนพ่อแม่ลูก
จำเสียงเขาได้
ได้หมด
ว่าเป็นเสียงของน้อง
จ้ะ อยู่ดีมันก็มาหอมอ่ะมาหอมมาจูบอ่ะ
อืม
มาหอมแล้วก็มากอดเหมือนขยำมันจะเล่นอ่ะบอกมึงจะมาเล่นอะไรกู
มีการชันสูตรศพด้วยหรือเปล่าหลังจากที่แกะผูก เชือกผูกคอ
ผู้ใหญ่บ้านบอกไม่ต้องเพราะว่าตำรวจก็มาแต่บอกว่าผูกคอตายเอง ลงความเห็นว่าน้องผูกคอตายเองคิดสั้นผูกคอตายเอง
อืม พี่ค่อนข้างจะแน่ใจ
แน่ใจค่ะ
ว่าน้องสาวเสียชีวิตครั้งนี้
ผูกคอตายเองค่ะ
เพราะ ความน้อยอกน้อยใจคุณแม่
น้อย น้อยใจแม่น้อยใจแม่ แม่ก็เป็นคนอย่างนั้นแหละ พอลูกหลานมาประหลอกแกก็ให้เขาไปหมด
อืม
ทุกวันนี้ที่บ้านก็ไม่มีอะไรไม่เหลืออะไรแล้วก็มีแต่บ้านอยู่ไปโทรมๆไปงั้นแหละ
คือบ้านก็ยังไม่ได้รื้อใช่ไหมตอนนี้ก็คืออยู่
ไม่ลือไม่ลือ อยู่ยุ้งข้าวก็พังพังผุๆอยู่งั้น
มี คนอยู่
ก็ มีพี่ชายไปอยู่พี่ชายเขาพาครอบครัวเขาไปอยู่ เพราะไม่มีใครดูแล ตอน
แล้วได้ถามพี่ชายไหมว่าเจอไหม
<coughs> พี่ชายก็บอกเขาไม่ค่อยสนใจ เขาจะนอนเขาไม่สนใจเขากลับจากทำงานเหนื่อยๆเขาก็เข้านอน
ครับ
เขาปิดบ้านนอนเขาไม่สนใจเพราะตอนนี้ไฟฟ้ามันเข้าถึงแล้วอะไรก็เข้าถึงแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยได้สนใจ
ครับ อ๋อครับ
จ้ะ ถึงบอกนะใครว่าผีไม่มีมีค่ะ เจอมาแล้ว
ได้ยินอยู่หลายวันไหม
ก็หลายวันเหมือนกัน เหมือนร้องไห้แบบเหมือน เขาไม่สบายใจหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เขาจะนั่งร้องเขาอยู่ตรงนั้นแหละตรงยุ้งข้าวแหละ
ที่เขา
จ้ะ
ที่เราเอาศพไป
จ้ะบางคนก็เห็นนั่งห้อยขาที่ยุ้งข้าว
อ๋อ
นั่งห้อยขาแกว่งไปแกว่งมาแต่ไม่เห็นตัวเห็นแต่ขาเห็นแต่ขานะแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ย
หลังจากที่ได้เผาศพไปแล้วเนี่ย
จ้ะ
ก็ได้ นิมนต์พระมาสวดให้หรือทำสังฆทานไปให้บ้างหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เราก็จำไม่ได้เพราะมันนานจัด มันนานจัดเพราะทำไม
ตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่าไหร่
ก็17 18ประมาณนะ
โอ้
17 18เพราะตอนนี้ก็ 56 มัน
จำไม่ได้เลยว่าได้ทำบุญให้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเผาเสร็จแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวไว้ไหนก็ไม่แน่ใจ แต่ของตาน่ะรู้เพราะตาเพิ่งมาเสียปี22ตาทวดไปอายุ92 ปี
ที่เขายังไม่ไปไหนนี่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญทำสังฆทานไปให้เขาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเที่ยวนี้ไปจะไปทำบุญที่วัดให้
แหม
อุทิศส่วนบุญกุศลให้
ถ้าเป็นน้องเป็นนุ่งกันสักหน่อยนี่จะ ตีเลยนะเนี่ย
คิดถึงคิดถึงอยู่
พอ มากระตุ้นนี่ก็จะไปทำเลย
ก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจกับเขาเนาะเราอยู่คนละที่เรามาอยู่กรุงเทพน้องอยู่บ้านนอกอ่ะ
แล้วเวลาทำบุญประจำปี
ก็เรียกให้เขาเรียก
สงกรานต์อะไรนี่
เรียกเหมือนกันุตอน
ได้อ ทิศส่วนกุศลมาให้เขาบ้างหรือเปล่า
บางทีก็อุทิศให้ตาอุทิศให้พ่อที่ตายจ้ะแต่บางทีน้องบางทีก็
ครับ
มีมั่งมีมั่งไม่มีมั่ง
ครับ
จ้ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ น่ากลัวนะครับน่ากลัวแล้วก็
จ้ะ เอาง่ายๆคือบรรยากาศนี่เงียบหมดเลยทั้งบ้านเงียบ
น่าเศร้าใจน่าเศร้าใจ น่าเศร้าใจ
เงียบ เงียบ
ก็เป็นน้องที่รัก
จ้ะรักกันสนิทกัน
มากก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
รักกันสนิทกันจ้ะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ ครับและนี่ก็เป็นประสบการณ์ตรง นะครับที่
จ้ะ
เจอด้วยตัวเองเป็นคนใกล้ชิดเลยก็คือน้องสาว
จ้ะ น้องสาว
เป็นการได้ยินเสียงแล้วได้ยินกันหลายคนทั้งบ้าน
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
สามคนพ่อแม่ลูกได้ยินหมดส่วนตาทวดแกไม่สนใจตาทวดแกอยู่ห้องหนึ่ง
โอ้ครับ
ตาทวดก็แก่แล้ว
ครับโอเค
จ้ะ จ้ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณพี่อรวรรณ
จ้ะ
นะครับแต่จันทึกเป็นอย่างสูงนะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ จ้ะ
ตรงนะครับครับท่านผู้ชมสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นนะครับ พบกับเรา คืนเล่าผีได้ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับในเวลาเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมหมอแมนธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและคุณป้าอ้วนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ความไม่เข้าใจในโลกและชีวิต ทำให้เราหลงลืมกฎง่ายๆแต่ลึกซึ้งของธรรมชาติไปว่าทำสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้นทำอย่างไรก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้น เมื่อในใจเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทการกระทำของเราก็จะถูกชักนำด้วยแรงแค้น จองเวรจองกรรมผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ลืมไปว่าเมื่อเราจองเวรเขา เขาก็ย่อมจองเวรเรากลับ กลายเป็นวังวนของการเอาคืนที่ไม่มีวันจบสิ้นแล้วเราจะหลุดพ้นวังวนนี้ได้อย่างไรคำถามนี้อาจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรใส่ใจอย่างแท้จริง เพราะบางทีสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีอยู่เพียงเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น